เมื่อถึงกาลเวลาฟ้าก็เปลี่ยน การเกษียณเวียนมาน่าใจหาย ต้องอำลาจากกันแสนอาลัย แต่สายใยความผูกพันยังมั่นคง
ผมสีดอกเหลาเรือจ้างลำเก่าไว้เกษียณบรรจุแต่ทางเป็นหอยเกวียนอาศัยห้องเรียนตามศาลา เงินเดือนหลักพันจนปัจจุบัน60,000 กว่าสอนศิษย์ให้หูการศึกษาหลังจบปริญญาจากวิไล ครู ยึดจรรยาบรรณขยันฝึกฝนวิชาการเป็นครูรุ่นเก่ารุ่นตั้งบ้านเอาการเอางานบ่ติดรู้ สิ้นเดือนกันยาต้องโบกมือ
ครูอรวรรณ จันทรคณา เกิดเมื่อวันที่ 7 เมษายน พุทธศักราช 2503 ภูมิลำเนาเดิม บ้านเลขที่ 66 หมู่ 1 บ้านร่องขุน ถนนพหลโยธิน ตำบลป่าอ้อดอนชัย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย เป็นบุตรธิดาของนายอินเหลาชัยเจริญศักดิ์และนางทองอ่อนชัยเจริญศักดิ์ มีพี่น้องร่วมบิดามารดาเดียวกันจำนวน 5 คน เป็นบุตรคนที่ 3 ได้สมรสกับนายภานุวัฒน์จันทรคณา ปัจจุบันข้าราชการบำนาญ มีบุตรธิดาด้วยกันจำนวน2 คน คือนางปภาวรินทร์ ณ น่าน และนางสาวพันนิดาจันทรคณา ปัจจุบันอยู่บ้านเลขที่ 693/51 หมู่ 24 บ้านกรรัฐ ซอย 8 ตำบลรอบเวียง อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย ประวัติการศึกษา จบการศึกษาระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 7 โรงเรียนบัวสรีครุราชพัฒนา เมื่อปีพุทธศักราช 2515 ระดับมัธยมศึกษาปีที่ 5 โรงเรียนดำรงราชสงเคราะห์ เมื่อปีพุทธศักราช 2520 ระดับประกาศนียบัตรวิชาการศึกษาชั้นสูง สาขาเกษตรศาสตร์ วิทยาลัยครูเชียงราย เมื่อปีพุทธศักราช 2523 ระดับปริญญาตรี สาขาวิชาเอกการประถมศึกษา วิทยาลัยครูเชียงราย เมื่อปีพุทธศักราช 2526 ประวัติการรับราชการ ได้บรรจุเป็นข้าราชการครั้งแรกเมื่อวันที่ 21 สิงหาคม พุทธศักราช 2527 ตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง โรงเรียนบ้านสันปุเลย ตำบลเชียงเคียน อำเภอเทิง จังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช 2529 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนบ้านชมพู ตำบลยางหอม อำเภอเทิง ปัจจุบัน อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช 2536 ย้ายปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนบ้านทุ่งน้ำแพร่ป่าบง ตำบลยางหอม อำเภอเทิง ปัจจุบัน อำเภอขุนตาล จังหวัดเชียงราย ตำแหน่งอาจารย์สอง ปีพุทธศักราช 2548 ดำรงตำแหน่งครู วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ปีพุทธศักราช 2550 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนบ้านหนองบัวคำ อำเภอพญาเม็งราย จังหวัดเชียงราย ปีพุทธศักราช 2555 ย้ายมาปฏิบัติหน้าที่โรงเรียนอนุบาลหัวฝาย อำเภอเมือง จังหวัดเชียงราย จนถึงปัจจุบันรวมอายุราชการ 36 ปี ได้ทวีคูณ 9 ปี รวมอายุราชการทั้งสิ้น 45 ปี ปัจจุบันได้รับขั้นเงินเดือนอันดับคศ4จำนวน 61,240 บาท ได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์สูงสุด เหรียญจักรพรรดิมาลา รจพ.เมื่อวันที่ 5 ธันวาคม ปีพุทธศักราช 2553 คติประจำใจ ไม่มีอะไรที่ทำไม่ได้ นอกจากไม่ได้ทำ ครูอรวรรณจันทรคณา ปฏิบัติหน้าที่ราชการด้วยความเต็มใจ เต็มกำลัง เต็มศักยภาพ มีความวิริยะอุตสาหะ ความมุ่งมั่น ความซื่อสัตย์สุจริต ส่งผลให้ได้รับความรัก ความศรัทธา และความไว้วางใจ จากเพื่อนร่วมงาน ผู้บังคับบัญชา ผู้ปกครอง นักเรียน และชุมชน ตลอดระยะเวลา 36 ปีที่ผ่านมา ดูจะเร็วสำหรับชีวิตข้าราชการ ครูอรวรรณจันทรคณาสั่งสอนลูกศิษย์มาแล้วหลายรุ่นหลายสมัย และแล้ววันนี้ก็ได้เดินทางมาถึงปลายทางแห่งชีวิตราชการด้านการศึกษา ถึงวาระที่ต้องหยุดหน้าที่ราชการลงตามวันเวลาที่เหมาะสม และด้วยคุณงามความดีที่ครูอรวรรณจันทรคณาสร้างไว้ในชีวิตความเป็นครู คุณงามความดีเหล่านี้ก็จะยังคงอยู่ตลอดไปตราบชั่วนิรันดร์
กันยายนมาเยือนเหมือนจะเตือนให้คิด ข้าราชการผ่านชีวิต ผ่านร้อนผ่านหนาว ข้ามเหวข้ามห่วงแข่งกับดวงจะคว้าดาวกี่ร้อยเรื่องราวที่รับรู้ต้องสู้ไป ราชการแน่แท้ชีวิตต้องแปรผันเปลี่ยนไม่ดำรงคงหมุนเวียนวันเกษียณเข้ามาใกล้ เหมือนใบไม้แก่เกินกำดัดถึงคราวต้องผลัดใบ ร่วงหล่นจากต้นไป เป็นวัฏจักรตามหลักเกณฑ์คนละครตอนอวสานเลิกงานจบ ใจยังไม่ลบภาพเก่าๆที่เราเห็น ละครชีวิตจะปิดฉากแสนยากเย็นต้องกลับมาเป็นตัวตนคนธรรมดา กันยาเยือนเดือนเกษียณเปลี่ยนทางชีวิต เลิกทุกแนวทางที่ยึดติด พร้อมปิดทุกปัญหา คนที่คุ้นเคยร่วมงานอยู่นานมาต้องกล่าวคำอำลา เมื่อกันยาเข้ามาเยือน